เจ๊พี่น้องบอยปูนี่ปีกัน ปูนี่ปีปีอีปีอีปีแซ่บเลยปูนี่ปีปีอีปีอีปีแซ่บเลยมาซอยเขินแน่โอ้ยมื้อนี้เหม็นกุ้มเฮียง <laughs> เหม็น ของเหม็นนี่มันแซ่บ <laughs> สวัสดีจ้ะพี่น้องสุขุสุคนสบายดีกันปะจ้าคอยก็สบายดีอยู่โอ้ยมื้อนี้ของเหม็น บู๊เลิศสมัยกันเลย ของเหม็นมื้อนี้ <laughs> เอาเหม็นเหม็นเอาแบบจังซี่ล่ะแกะจังไหนล่ะกล้องนี่ ของเหม็นเนี่ยมื้อนี้สิกินของเหม็นเนี่ยมื้อนี้บู๊ของเหม็นนี่มันอร่อย เปิดกล้องกัน อันส้มมานี่มื้อนี้มื้อที่สามมันสิบ่เสียบ่ <laughs> ของเหม็นนี่ มามันเลิศสมันแตนนี่ ของเหม็นของเหม็น เพิ่นอัดอัน เพิ่นอัดแช่แข็งมาไหม อันว่าเป็นอัดแช่แข็งอัดน้ำแข็ง อัดน้ำแข็งมา นี่ต้องเอามีดปาดหรือจังได ขอเวลาแกะแป๊บนึง บ่ ไม่ไรลอยกระทงกันเมื่อวานนี่เมื่อวานลอยกระทงมันบ่ อู้ทำไมยายชมพู่อยู่เมืองไทยยายชมพู่จะไปประกวดนางงามเลยไปประกวดนางสาวลอยกระทงเลยลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอให้น้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงเขาจะสู่ให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริงวันลอยกระทงบ่ละสนุกกันเลย <laughs> มีอันหนึ่งมันคอมเมนต์ไว้จะพูดว่าโอ้ยอายุห้าสิบเอ็ดเสียงเหมือนกับคนแก่อายุเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าขวบมึงเอ้ย มึงก็ไปเบิ่งเสียงโคตรพ่อโคตรแม่มึงเสียงเสียงแบบไหนเวลาเฒ่ามาน่ะ หืม หืมเวลาเฒ่ามาน่ะมันก็เสียงเปลี่ยนเป็นธรรมดา มันเสียเสียงขึ้นสาวทำน้อยมันก็เป็นไปว่าไรก็สั่นคนเฮามันสิเฒ่าเป็นติ อีน้อยๆนี่นะมันคอมเมนต์ว่าเฮาน่ะ มึงไม่ได้เฒ่าหรอกมึงไม่ได้เฒ่าตายมึงสิตายนุ่มเอียนี่นะ แหมมาคอมเมนต์ด่าฉันด่ามากูด่ากลับไม่โกงมันบอกวันนี้ฉันจะกินของเหม็นฉันก็เลยจะปากเหม็นหน่อย นะ ปากเหม็นหน่อยนะเธอวันนี้ ด่ามากูด่ากลับนะเธอ เสียงอย่างอายุเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ว่ะเออมึงมาเฒ่ามันหูไปกับมึงมาเฒ่ามึงก็ตายนุ่มหรอวะเอ้า ห้าขวบมัน นะเลิกฉันมันแต่ง แม่นว่าจ้าพี่น้องสุขุสุคน โอ้ โอ้ยกินแบบโอ้ยกินบะโซภาเลยทุเรียน โอ้พี่น้องเอ้ยคุณนะ ฉันจะให้ดูนะเธอ สั่งมากี่กล่องนี่ สั่งแบบกรอบนอกนุ่มในบดีอัน เพื่อนบอกว่ายาย กว่าจะไปถึงยายนะมันก็ประมาณสองหรือสามวันมันจะแบบนิ่มๆหน่อยนะยายถึงก็ว่าเป็นอย่างลูกหลานว่าจะมันบ่เสีย อืมว่าแต่มันบ่เสีย บ่นิ่มน้อยกับว่าเป็นอย่างมันก็ว่าเป็นอย่างดอกของมันส่งไปรษณีย์เนาะบ่มันสิใช่ทันใจรวดเร็วทันใจชุดคือจังอย่างจรวดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะก็เข้าใจอยู่การค้าขายพูดนะ เดี๋ยวสิมาแกะ โอ้พี่น้องไอ้พูนบักไงหนึ่ง แล้วสิมาแกะกินว่ามันสินิ่มซ้ำใดมันสิกรอบนอกนุ่มในซ้ำใดนอกจากนอกคนโอ้ทุเรียน อืม ทุเรียน ทุเรียน ทุเรียนโอ้ยนะคุณ ทุเรียน ทุเรียนพี่น้อง บัดนี้สิแกะสู้พวกเจ้ากิน มันเลิศสมันแก่นขอเวลาแกะแป๊บหนึ่ง